รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ที่ชุมชนวัดราชอุ่มหมู่ที่ แปด ตำบลหนองสามวัง อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีและทีมงานได้ลงพื้นที่หลังจากได้รับการร้องเรียนเรื่องถนนที่มีสภาพที่ชำรุดทรุดโทรมเป็นหลุมเป็นบ่อและถนนขาดจากน้ำท่วมขัง ประชาชนและเด็กนักเรียนเดินทางยากลำบาก จึงมาเพื่อตรวจสอบและพบปะประชาชนชาวชุมชนวัดราชอุ่มกว่า สองร้อย หลังคาเรือนที่ได้รับความเดือดร้อนจากถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อน้ำท่วมขังใช้เส้นทางเข้าออกยากลำบาก สาม เส้นทาง รวมระยะทางกว่า สาม กิโลเมตร ด้านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีกล่าวว่าเพิ่งจะทราบเรื่องเมื่อสองวันก่อน โดยท่านกำนันและทีมงานได้เดินทางเข้ามาพบตนเองที่อบจ.โดยบอกว่าได้ทำหนังสือขึ้นไปที่อบจ.นานกว่า ยี่สิบ วันแล้ว ซึ่งหนังสือส่งมาไม่ถึงตนเอง ทำให้ตนเองนั้นไม่ทราบปัญหาของพี่น้องประชาชนชุมชนนี้จริงๆ จึงได้ค้นหาหนังสือจึงพบว่ามีคำร้องส่งมาจริงวันนี้จึงได้ลงพื้นที่ดูและรับปากว่าจะมีการดำเนินการแก้ไขให้ เนื่องจากเป็นปัญหาที่ต้องแก้ไขเร่งด่วน ช่วงนี้ต้องเจอกับฝนตกตลอด เบื้องต้นได้ให้กองช่างอบจ.และนายสุริยาธรรมธาราสมาชิกสภาอบจ.เขตหนึ่ง อำเภอหนองเสือ นายสมบัติวงกวนสมาชิกสภาอบจ.เขตสอง อำเภอหนองเสือ เก็บข้อมูลถ่ายภาพมาประกอบเพื่อสำรวจและพบปะชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจริงๆ วันนี้รับปากพี่น้องว่าจะแก้ไขปัญหาภายในหนึ่งสัปดาห์ หากไม่เป็นไปตามที่คิดไว้ ตนเองคงใช้เงินส่วนตัวของตนเองมาแก้ไขปัญหาให้ และจะเริ่มดำเนินการในวันพรุ่งนี้ ขอให้ประชาชนอดทน ซึ่งตนเองนั้นจะไม่ปล่อยให้ประชาชนนั้นเดือดร้อน ลูกหลานจะต้องเดินทางไปโรงเรียน โดยไม่ต้องลำบากแบบนี้อีกต่อไป
ใช้ศักยภาพ ที่มีอยู่